ครับผมชัดเจน ฐานที่หนึ่งเบอร์แปดนะครับ
ครับผมนำเบอร์แปดนะครับเป็นบั้งไฟแสนของคุณแม่หัตยาคำนันดา นะครับ
คำนันตา
คนรอเด็กนี่แหละครับ
เดี๋ยวดูดูข้อมูลก่อนนะครับเดี๋ยวพึ่งนะครับฐานที่สองเตรียมได้เลย
ครับ
ดูก่อน
นะครับฐานจุดที่หนึ่งนะครับหมายเลขแปดของคุณแม่หัตยานะครับคำนันตา นะครับ
ความพร้อมมาที่ฐานที่หนึ่ง ลำดับต่อไป เราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่หนึ่ง หมายเลขแปดของคุณแม่ คุณสี่ครับ
ฐานที่สองนำข้อมูลเข้าที่
ของคุณแม่ หัตยาคำนันตา มอบให้เทเวลาสร้างสรรค์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสามสองหนึ่งไป แจ้งข้อมูลเลยครับ